สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดกับ KOM CHAD LUEK เม้นเมาส์นะคะ
เม้นเมาส์ค่ะ
อยู่กับเราสองสาวค่ะประจำตำแหน่งหน้าที่เหมือนเดิมนะคะกับชุดพิธีกร
ค่ะวันนี้ ใช่ค่ะ
ออกจะแบ๊วแบ๊ว
แบ๊วแบ๊วสวยๆพี่แป๋วนะ
สวยๆอย่าได้แคร์
แบ๊วแบ๊วแบ๊วมากเลยนะเราวันนี้สองคนน่ะ
แบ๊วมาก แต่สังเกตนะคะท่านผู้ชม
แอปแอปแอป
ชุดเรานี่คือจะต้องเป็นดูโอ
ใช่แล
จะต้องค้ล้ายๆกันแต่ว่าสีต่างกันแค่นั้นเอง
ว สีต่างกันใช่พี่
อันนี้เป็นคอนเซปต์ของช่วงเวลาของเราช่วงรายการของเรา
ใช่เสมือนฝาแฝด
ฝาแฝด
แฝดคนละฝา
หน้าตาก็ดูหน้าตาดีเหมือนกันคล้ายๆกัน
พี่น้องขันตามกันมา
อะไรประมาณนั้นนะคะท่านผู้ชมอ่ะเพญนภาวันนี้เราก็มีข่าวในวงการบันเทิงให้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเหมือนเดิม
โอ้ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ต้นสัปดาห์แบบนี้ก็มีข่าวร้อนข่าวฮอตไม่แพ้วันอื่นนะ
ใช่ข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่พี่แป๋วสนิทสนมมากเป็นพี่สาวพี่แป๋วนั่นเอง
เป็นแหล่งข่าวที่สนิทสนมใกล้ชิด
<laughs> อืม
ประหนึ่งเหมือนแบบว่าต้องหมอบคานนะเมื่อก่อนทำข่าวสมัยเมื่อย้อนกลับไป15
อืม
ปีอุดูแก่เหมือนกันเนอะ
<laughs>
ก็จะแบบว่าคนจะมองว่าแหล่งข่าวคนนี้นี่เข้าถึงตัวยาก
ใช่แล
อ่ะเพน้เล่าหน่อยว่าสมัยก่อนนี่เข้าเฝ้ายังไง
ว โอ้ยพี่แป๋ว ค่อนข้างยากเลยพี่แป๋วจะบอกว่าแบบ ที่ผ่านมาเนี่ยคือเพนเป็นนักข่าวตอนแรกเพนก็เก่งนะเป็นนักข่าวใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวพี่แป๋วเพราะว่ากว่าจะสัมภาษณ์คุณแดงคนนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือคุณแดงสุรางค์เปรมปรีนั่นเองเพราะว่า เวลาสัมภาษณ์เนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นหลักๆเลยคือห้ามอัดเทปพี่แป๋วใช่ไหมเราต้องจด
MP3 หรือว่าเทปอะไรยังไงไม่สามารถอัดได้นะคะท่านผู้ช่ม
อ๋อ ใช เราต้องจดเท่านั้นพี่แป๋วใช้สมองแล้วก็ความจำเท่านั้น
ใช่ล้วนๆก็แปลกนะเป็นผู้บริหารที่น้อยคนนะส่วนใหญ่เขาอยากจะให้อัดเทปเพื่อเป็นหลักฐานพูดอะไรผิดไปจะได้มีหลักฐานหรือว่าไม่ได้พูดไปแล้วนักข่าวไปเขียนจะได้มีหลักฐานมาชี้แจงแต่นี่คือคุณแดงจะไม่ให้อัดเทปเด็ดขาดเลยเป็นอย่างนี้มาเป็นแบบหลายสิบปีแล้วอะ
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นนักข่าวใหม่ๆเนี่ยถือว่าเป็นคุณสัมภาษณ์คุณแดงเนี่ยเป็นปราบเซียนเลยนะพี่แป๋วปราบเซียนมาก
รับเซียนใช่ นักข่าวใหม่ๆถ้าเกิดใครจะอยากเก่งเก่งกาจสามารถคือต้องไปให้
<laughs> จะเกรงมาก
สัมภาษณ์คุณแดงเราจะรู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่าพินจริงๆ
แต่ละ ค่ะ แต่ล่าสุดนี่พี่แป๋ว่คุณแดงเปลี่ยนไป
ใช เปลี่ยนไปมากกันท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะคะเมื่อวันนี้ตอนช่วงบ่าย
<laughs> เปลี่ยนไป ค่ะ
มีการแถลงข่าวการจัดประกวด
อืม
เดี๋ยวนะคะเปลี่ยนชื่อใหม่ค่ะท่านผู้ชมจากมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเปลี่ยนเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2555 คือต้องบอกก่อนนะคะเมื่อก่อนเนี่ยการประกวดนางงามเนี่ยช่องเจ็ดสีก็คือเป็นรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดงานโดยมีคุณแดงเนี่ยถือลิขสิทธิ์อยู่ในเมื่อคุณแดงเนี่ยย้ายออกมาจากช่องเจ็ดก็คือหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดไม่ได้เซ็นสัญญาต่อก็ต้องออกมาทำเอง
จะ ชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่จะสับสน อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
คือทุกวันนี้คือทางอเมริกาก็ยังไว้วางใจให้คุณแดงเนี่ยทำสัญญา
ดูแลอยู่เหมือนเดิม
ก็คือดูแลแล้วก็คือมีการแบบว่าจัดการประกวดได้ก็คือประกวดนางงาม
อืม ค่ะ
มีช่วงอายุนะคะตั้งแต่ 18 ถึง 25 ปีสามารถที่จะไปประกวดอ่ะเพนเกินยังอายุ
25 ปี โอ้ตายยังได้อยู่พี่แป๋ว
ยังได้อยู่ใช่ไหม
หน้าไทยๆอย่างนี้พอได้ไหมอะ
พอได้แล้วส่วนสูงอาจจะได้หรือเปล่าไม่ได้
<laughs> ไม่ได้อะสุดๆไม่
อาจจะตกรอบแรกตรงส่วนสูงหน้าเนี่ย
ตกรอบใจแล้ว
ไทยๆนะพอได้อยู่
หน้าไทยนี่พอได้อยู่
ก็คือใครที่รู้ตัวว่าสวยหุ่นดีมีความสามารถ
<laughs> อืม ค่ะ
ไปสมัครการประกวดครั้งนี้ได้แล้วก็นักข่าวก็ถามไทยนะว่าหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งหรือว่าชนะการประกวดแล้วเนี่ยจะต้องแสดงอะไรยังไงเมื่อก่อนอย่างเป็นช่อง 7มีรองรับอยู่คุณแดงก็บอกว่าก็ต้องเป็นนักแสดงอิสระ
อืม ค่ะ อืมค่ะ อ่าค่ะ
หรือเป็นแบบ คุณแดงมีเมาส์ด้วยมีแบบว่าหยอดไปถึงเอสุภาชัยด้วยว่าคุณแดงต่อไป
ส่งใช่ไหมให้ส่งนะ
อาจจะ ไม่ใช่อาจจะเป็นแบบว่าผู้จัดต่อไปคุณแดงอาจจะเป็นผู้จัดการเหมือนเอสุภาชัยก็ได
อ๋อ้ปั้นเป็นนักปั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
บ้านอาจจะเป็นแบบพานางงามไปเป็นดา
อ
ราอะไรอย่างเงี้ยออกลูกืนั้นก็คือแซวๆกัน
ม แซวๆเล่น
แล้วงานครั้งนี้ที่จะจัดการประกวดในวันที่2 มิถุนายนทางช่อง 5เวลา
เป็นครั้งแรกนะพี่แป๋ว
เป็นครั้งแรก
ที่มาอยู่ช่องห้าใช่ไหมอืม
ช่อง 5ใช่ก็คือเวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ค่ะ
การโชว์ครั้งนี้นะคะการแสดงบนเวทีรู้ไหมเพนว่าใครเป็นคนช่วยในการแสดง
อืม
คุณบอยถกลเกียรติ
โอ้โห
Exact Scenario ก็คือ
รับรองได้ว่าต้องอลังการงานสร้าง
จัดโชว์ให้ฉะนั้นน่ะในค่ำคืนวันนั้นน่ะจะต้องมีแบบนักร้องของ Exact
อ่านักแสดงดาราใช
ดาราของ Exact แล้วก็มีแบบนักร้องของแกรมมี่เนี่ยไปร่วมงานหมายถึงว่าร่วมโช้ว์จะอลังการงานสร้างยังไงก็ต้องมาดูกันวันที่2
่ โอ อืม
มิถุนายนนี้
ใช่ค่ะจะมีสาวสวยใครเข้ามาในรอบบ้างเออ
ว่าจะเป็นยังไง เข้ารอบแล้วจะมีโชว์อลังการงานสร้างขนาดไหนหรือจะมี แบบผู้เข้าประกวดสวยงามขนาดไหนก็ต้องไปลุ้นไปเชียร์กันนะ
อืม ใช่ใช่
วันนี้สมัครได้แล้ว
เวทีขาอ่อนนะ
เวทีขาอ่อนนะก็โปรโมทให้คุณแดงเขาหน่อยนะ
<laughs> อันนั้นนิดนึงพี่สาวพี่แป๋วอ่ะ
ในฐานะที่นะ มีคนก็ถามไทยเหมือนกันวันนี้นักข่าวบอกคุณแดงได้
อ่า
friendly เกินเหตุอะ
ใช่ตกใจมากนะพี่แป๋วเพราะว่า
ตกใจมากถ่าย รูปกันสุดฤทธิ์
เพราะว่าเห็นนักข่าวเนี่ยมีใน มาขึ้น status หรือว่าขึ้นรูปในเฟซ
ในอินสตาแกรม
อินสตาแกรมเฟซบุ๊กค่อนข้างเยอะเลยแบบว่า
โอ้ยทวิตเตอร์พูดถึงคุณแดงในแง่มุมที่ไม่เคย
ถ่าย ใช่เซอร์ไพรส์มาก
ได้เห็นมาก่อนเลยว่าคุณแดง friendly น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส
อ๋อ ถ่ายมีถ่ายคิกขุอย่างนี้เลยนะคะพี่แป๋ว <laughs> คิกขุคิกขุ
ใช่คุณแดงเปลี่ยนไปมาก
<laughs> ใช่อ่ะ
แล้วคนก็ถามว่าอ้าวอย่างนี้ คุณบอยถกลเกียรติมาร่วมโชว์หมายถึงว่ามาร่วมจัดแสดงให้แล้วจะมีการร่วมงานในเรื่องของละครหรือเรื่องของในอนาคตอะไรยังไง
ค่ะ อืม ใช่มันต้องเป็นต้องแบบคนก็ต้องตั้งหน้าตั้งนารอว่าแบบเอ๊ะคุณแดงมาอยู่ช่องห้าหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ช่องห้ามาเอานางงามเนี่ยเอามิสยูนิเวิร์สใช่ไหมพี่เปล่ามิส
เป็นอีก step
ใช่ไหม
Miss Universe Thailand
เออมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์มาอยู่ช่องห้า
หมายถึงว่าถ่ายทอดสดออกช่อง
ถ่ายทอดใช่แล้วจะมีโอกาสมาเล่นละมาทำละครกับช่องห้าหรือเปล่า
5 แล้วมี แล้ว ใช่ แล้วก็กับ Exact ด้วยจะอะไรยังไงทีนี้คุณแดงก็บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า ค่ะ
ในต่อไปว่าจะมีโอกาสหรือไม่มีก็ต้องให้ลุ้นกันต่อไปรวมไปถึงประเด็นที่พี่ก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วคุณแดงเนี่ยมีแนวโน้มมีข่าวว่าจะไปทำทีวีดาวเทียม
อืม อืม อืมเคเบิลนั่นเอง
ต้องบอกเลยนะคะเคเบิลก็คือทีวีดาวเทียม
ค่ะ
อย่างที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันนี้นะคะแมงโก้ทีวี
เยี่ยมที่เราออกอากาศอยู่ใช่ค่ะ
กับรายการของเราเนี่ยนะ KOM CHADluek เม้นเมาท์ก็อยู่ในเคเบิลทีวีเหมือนกัน
อืม โอ้ พี่สาวพี่แป๋วคงหยุดพอหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจ
เยอะแยะแล้วอ่ะ
ไม่พี่เคยคุยคุณแดงเหมือนกันเคยคุยตอนที่ออกมาใหม่ๆว่าคุณแดงโอกาสที่จะทำมีไหมคุณแดงบอกว่าจริงๆแล้วก็ถือหุ้นอยู่ช่อง
ค่ะอืม อืม
7 ยังมีหุ้นอยู่ทางช่อง7อยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืมค่ะ
แล้วการที่จะทำทีวีเป็นของตัวเองทีวีดาวเทียมเนี่ยก็ต้องศึกษากฎหมายก่อนในแง่ของกฎหมายว่าจะผิด
อืมอาจจะผิดกฎหมายใช่ไหมผิดระเบียบ
ระเบียบผิดกฎหมายอะไรยังไงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ผิดไม่อะไรก็โอกาสข้างหน้าเราอาจจะเห็นคุณแดงทำทีวีดาวเทียมเป็นสถานีหนึ่งช่องมาแข่งกับแมงโก้ทีวีก็ได้นะ
อืม อ่า โอ้แล้วก็แข่งกับช่อง7ด้วย
ก็แข่งแต่เป็นกลุ่มทางเลือกหนึ่งก็เป็นอีกทางเลือกให้กับคนดูได้ดูแบบเคเบิลทีวีอะไรก็ว่ากันไป
<chuckles> ค่ะ อ่า ก็นี่แหละเดี๋ยวคุณแนนก็จะเอามิสยูนิเวิร์สที่ประกวดมาแล้วก็มาเล่นละคร
ใช่ Miss Universe Thailand ก็ไม่เล่นละครออกรายการเป็นพิธีกรมาแข่งกับเราอีก
<laughs> ใช่ เออเดี๋ยวไม่แน่พี่เขาคุณแดงติดต่อพี่แป๋วไปเป็นพิธีกรนะ
ก็ ไม่แน่นะอาจจะมีการซื้อตัวช่วงชิงไปก็ได้นะอ้าวอันนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของอนาคตนะ
<laughs> ซื้อตัว ซุปตานะซุปตา
ใช่ไหมล่ะอ่ะในเรื่องของเกี่ยวกับภาพยนตร์คนก็ถามเหมือนกันว่าคุณแดงจะมีการทำก็คือเป็นภาพยนตร์ก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันว่าจะมีโอกาสจะทำภาพยนตร์หรือเปล่าคุณแดงบอกเฮ้ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็อาจจะทำกับเครือเมเจอร์ก็ได้นะ
<laughs> อืม ขยับขยาย อ่ะฮะ ค่ะ อืม อ๋อใช่ใช่มีเหตุผล
ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่
คุณแดงเขาอาจจะอยากลองชิมลางเนาะพี่แบบเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยไม่เคยได้ทำหนังหรืออะไรมาก่อนอืม
ทำหนังใช่ไม่เคยจะยังไม่เคยได้ไปคลุกคลีกับวงการภาพยนตร์เท่าไหร่ก็ไม่แน่
อ่า ก็อยู่ วงการละครมานานอืม
ใช่ส่วนเรื่องเคเบิลทีวีดาวเทียมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่ายังไงคุณแดงไม่เคยจะพูดเรื่องนี้เท่าไหร่ก็หนักเป็นวันนี้ก็โปรโมทอะค่ะเรื่องนางงามไปนะก็โปรโมทว่าให้ช่วยลงข่าวนู่นนี่
อืม นางงาม ก็ friendly friendly ไป
ใช่
อืมน่ารักนะ
แล้วทีวีปกติแล้วคุณแดงเนี่ยจะไม่ค่อยให้ทีวีเนี่ยสัมภาษณ์สักเท่าไหร่
เป็นครั้งแรก
แต่วันนี้ก็แบบโอ้โหทีวีแบบไมค์เต็มไปหมด
ไม่ คือ ไม่เท่าไหร่พี่แป๋วแต่เทปเนี่ยถือเต็มเลยรอบตัวคุณแดงเลยเป็นครั้งแรกที่แบบว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ <laughs> เพราะปกติเนี่ยคุณแดงจะไม่ชอบให้แบบถือเทปให้ชอบให้โจทย์เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณแดงอาจจะมีการล้อเล่นกับนักข่าวด้วยความที่อาจจะแบบกลัวแบบข่าวเขิบอะไรจะแบบว่าหลุดออกไปอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง จริงแล้วคนก็จะมองคุณแดงเข้าหายากเป็นคนดุเป็นคนแบบเป็นคุณครูมาก่อนนู่นเนี่ยแต่จริงๆแล้วคุณแดงมีมุมที่ friendly
อ่า ใช่ค่ะ น่ารักมีน่ารัก
มีมุมที่น่ารักจริงๆ
หยอกหยอกล้อเล่นกันนักข่าวค่อนข้างบ่อย
ใช่ต้องบอกว่าหลังจากที่ทำงานแล้วก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณแดงอยู่เรื่อยๆตั้งแต่สมัยก่อนอะไรเงี้ยก็แบบจะก็พูดได้เลยนะว่าคุณแดงเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักแล้วก็พูดจามีเหตุผล
อืมค่ะ อืม อืม
และเป็นคนของวงการบันเทิงที่แบบเป็นปูชนียบุคคลอะที่แฟ้มต้องบันทึกไว้อะ
อ่า <laughs> ใช่ใช่
ว่าคนนี้นี่แบบหาตัวจับยากนะ
ใช่ค่ะใช่
ในวงการทีวีวงการภาพยนตร์วงการละครเนี่ยต้องคุณแดงนะสุรางค์เปรมปรีอุ้ยก็จะมาอวยกันเกินไปนะรู้สึกว่า
อืม อ่ะ ต่อไปเพลงก็ไม่ต้องหมอบคานแล้วสิพี่แป๋วเวลาสัมภาษณ์คุณแดงอ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวนี้เข้าถึงตัวได้ง่ายแล้ว
<laughs> ไม่ต้องหมอบไม่ต้องหมอบคานแล้วเออ
เอาละอะเพน
อ่ะ ข่าวต่อไปเลยไหมพี่แป๋ว
ข่าวต่อไปเลยดีกว่า
พูดถึงข่าววิวาห์ข่าวดีๆอีกข่าวนึงก็คือล่าสุดเนี่ยน้องแนนชลิตาได้มั่นหมายไปเรียบร้อยแล้วพี่แป๋วกับหนุ่มนักธุรกิจนะคะชื่อเม่นธนวัฒน์ค่ะอ๋อซึ่งมั่นไปเมื่อวันเสาร์ที่10วันที่18มีนาที่ผ่านมาซึ่งคนนี้เขาก็คบมาค่อนข้างสักพักหนึ่งพี่แป๋วอืม
น้องแนนชลิตาก็เป็นดาราเก่าเนอะก็เดี๋ยวนี้ก็ไปหัน่เอาดีพิธีกรอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
อ่า ใช ก็ซึ่งก่อนเขามั่นเสร็จเนี่ยก็จะมีพิธี มงคลสมรสจัด
อืม
วิธีแต่งงานเองก็คือวันที่ 25 มีนาคมที่จะถึงนี้ก็คือเหมือนแบบว่าอ่ะคนคือเดี๋ยวนี้หาน้อยนะพี่แป๋วที่แบบว่ามั่นวันหนึ่งแต่งวันหนึ่งพูดถึงนะส่วนใหญ่จะเป็น
อืม อืม มั่นเช้าแต่งเย็น
มั่นเสร็จแล้วก็แต่งเย็นเลยอะไรอย่างงี้ ก็คือ
ถ้าเกิดว่าเพนแต่งเอาง่ายๆนะเช้ามั่นเย็นแต่งไปเลย
วันเดียวเลย วันเดียวเลยพี่แป๋ว
ผู้คนหรือว่าแขกเรือจะได้ไม่ลำบาก
ไม่เปลืองตังค์
เจ้าภาพจะได้ไม่ลำบากไม่เปลืองสตางค์ด้วยแขกที่ไปร่วมงานก็ง่ายๆจะได้ไม่ต้องไปหลายวันชุดก็ไม่ต้องเยอะแยะ
อ่า ใช่ค่ะ ไม่ต้องเยอะแยะอ่ะจริงๆแล้วในงานนี้ก็จะมีทั้งเมเฟื่องอารมณ์เพราะว่าเขาก็เป็นญาติกันนะพี่แบบนะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีที่คนอาจจะแบบว่าอุ้ยเซอร์ไพรส์หรืออาจจะแบบอุ้ยยังไงเป็นประหนึ่งในครอบครัวอีกคนหนึ่งหรือเปล่าก็คือจอยลีลานี
อืม ค่ะ อื
แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายกับเฟรมเดียวกับน็อตวรลิศ
ม อืม
ใช่ไหมพี่แป๋ว
หมายถึงว่าไม่ได้ถ่ายเฟรมเดียวกันยังไง
ก็คือแบบว่าก็เป็นเขาก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่ใช่ไหมล่ะแต่ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้คือภาพที่ออกมาเนี่ยมันไม่มีจอยลีลานี
ก็กิ๊กกันอยู่ใช่ อืมกับน็อต
กับน็อต แต่คนก็คิดว่าโอ้ยอันนี้เป็นการแบบว่า มาดูแบบเรียกอะไรนะดูอะไรนะพี่แป๋วมาดูงานหรือเปล่าซ้อมอะไรอย่างงี้
ดูงาน ศึกษางานไว้ก่อนว่าเขาทำอะไรยังไงพิธีมั่นจะต้องทำยังไงขัน
อ่าใช่ค่ะ
หมากสินสอดเท่าไหร่
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้ว สู่ขอยังไงเจ้าแบบเจ้าภาพฝั่งผู้ใหญ่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรยังไงก็ต้องศึกษากันไปนะ
อืม อืม อ่า
เรื่องอย่างนี้ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะเพน
ใช่แล้ว
ต้องศึกษาก็ต้องแบบว่า เรื่องพิธีการอ่ะสำคัญเหมือนกันนะ
ใช่ใช่พูดถึงอีกคู่หนึ่งพี่แป๋วที่ล่าสุดเนี่ยก็คือเขากำหนดการไปแล้วว่าจะแต่งวันที่
ค่ะ
21 เมษายน
ค่ะ
ซึ่งเป็นคู่ของชาคริตกับวุ้นเส้นนั่นเองพี่แป๋วแต่ล่าสุดเนี่ยเขามีการ์ดออกมาแล้วพี่แป๋ว
อืม ค่ะ
การ์ดสวยงามเลยทีเดียวแบบเป็นแบบว่าชาคริตกับวุ้นเส้นแบบ เป็นพายแบบอะพี่แป๋วขอกอดเอ้ยแบบเขาเรียกอะไรนะวุ้นเส้นนอนตักชาคริตอยู่บนวุ้นเส้นอยู่บนตักชาคริตน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้
อืม ก็เป็นภาพที่น่ารักหวานแหววกุ๊กกิ๊ก
หวานแหววก็เดี๋ยวจะมีภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นการ์ด
ว่าจะหวานแหววขนาดไหนก็คือเป็นการที่แจกแขกเรือ
ใช่แล้ว
แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงรวมไปถึงผู้ใหญ่ที่อยู่นอกวงการบันเทิงด้วย
อืม ใช
ให้ได้ไปร่วมงานกันในวันเป็นสักขีพยาน
่ อืม
ในความรักของทั้งคู่ให้ยืนยาวกันไปตลอดรอดฝั่งแล้วก็แบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะพี่เนาะ
อืม ใช่เพราะว่าที่
แล้วก็อยากจะรู้หน้าตาของแฟนลูกชายหรือลูกสาวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของชาคริตกับวุ้นเส้นหน้าตาเป็นไงนะ
ใช่พี่
จะต้องสวยหล่อนะ
แล้วก็ที่การ์ดเนี่ยเขียนไว้พี่แป๋วเขียนว่า for eternity ซึ่งแปลว่ารักชั่วนิรันดร์ดูนะน่ารักหวานแหววนะพี่แป๋วนะพี่แป๋วจะเขียนอะไรอะการ์ดอะ
นั่น ไม่เป็นไรขอให้มีวันนั้นก่อนเรื่องการ์ดเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันมันเป็นเรื่องของอนาคต
อ๋อเหรอละ อ่า อ่า
นะเราไม่รีบร้อน
เราไม่รีบร้อนนะ
อ่ะ
อ่ะพี่แป๋วมีข่าวนึงอะไรนะ
โอเคค่ะเรื่อง อีกหนึ่งข่าวที่แบบก็เกิดขึ้นในวงการทีวีบ้านเรากับรายการกบนอกกะลาของทีวีบุรพาถ้าเกิดพูดถึงทีวีบุรพาเนี่ยเราต้องนึกถึงเช็คนะทำใช่ไหม
อาจจะเรื่อง ใช่ค่ะ อืม เออพี่เช็คพี่เช็ค
พุทธสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิซึ่งเป็นเจ้าพ่อที่แบบว่า
อ่าค่ะ โลโก้มากนะรายการสารคดี
คอคนก็รายการของเขาแล้วก็กบนอกกะลาก็เป็นรายการที่
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของสารคดีอ่ะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องผู้คนของสัตว์ของอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสารคดีที่แบบว่าดูแล้วก็ให้แง่คิดแง่มุมอะไรเยอะแยะมากมายรายการดีๆใช่
อืม อืมค่ะ อืม ให้คิดรายการดีๆนะพี่แป๋วอืม
ล่าสุดค่ะมีกลุ่มผู้รักนกและธรรมชาติได้ทำหนังสือร้องกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือเขาก็ไปร้องเรียนเขาบอกให้เอาผิดกับกบรายการกบนักล่าก็คือในเทปนั้นนะคะชื่อตอนว่านกนักล่าภารกิจเจ้าเวหาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของชาวบ้านที่เลี้ยงเหยี่ยว
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะเพนแล้วก็ให้เหยี่ยวเนี่ยไปแบบเป็นล่าเหยื่อล่าพวกนก
อืม อ
พวกปืลาเพื่อจะเอามาให้ชาวบ้าน
มอืม เอาทำกินเลยหรือว่าอะไรพี่อืมอืมค่ะ
ทำมากินทำขายทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการแบบว่าเลี้ยงเหยี่ยวเพื่ออาชีพ
อาอาค่ะ
ซึ่งทางนักอนุรักษ์เนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นผิดศีลธรรมและเป็นเรื่องที่แบบว่า
อืม
มันส่งเสริมอะเป็นการส่งเสริมให้คนไป
เออเหมือนแบบว่า คนดูแล้วก็อาจจะแบบว่าอ้าวทำไมไปการรายการส่งเสริมแบบนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
เป็น ใช่เป็นการทรมานสัตว์ขัดต่อศีลธรรมด้วยก็เลยร้องขอให้มีการดำเนินคดีอะไรยังไงซึ่งเราก็สัมภาษณ์ทางพี่เช็ค
อาค่ะ ค่ะ อาค่ะ
ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายการของเราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นแต่รายละเอียดเนี่ยเขาไม่รู้
ค่ะ อืม
ว่าเป็นยังไงคือก็เลยให้คุยกับโปรดิวเซอร์เขาก็ชี้แจงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
โปรดิวเซอร์อาค่ะ
สิ่งที่ชาวบ้านทำเนี่ยเขาศึกษาแล้วคือเขา research ข้อมูลแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมาย
อืม ค่ะ
ก็คือเขาก็ได้รับใบอะไรเรียบร้อย
อนุญาตแล้วค่ะ
ใช่อนุญาตแล้วที่จะให้ทำอย่างนั้นได้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเขาไปเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบว่าถึงแม้จะทารุณสัตว์หรือว่าอะไรจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะนำเขาก็ต้องนำเสนอในแง่มุมที่มันจริงๆให้กับชาวบ้านหรือประชาชนอย่างเราเนี่ยได้เห็นได้รู้ว่ามันเป็นยังไงจริงๆที่ผ่านมานะเขาโดนโจมตีในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่เขาไม่ได้มีโอกาสมาชี้แจงอะไรใดๆทั้งสิ้นเขาบอกทางรายการยินดีที่จะแบบให้ทางการหรือว่าใครไปตรวจสอบเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ อืมก็วันนี้เขาก็ได้ชี้แจงแล้วอืม
นะจริงๆแล้ว ชี้แจงแล้วว่าจริงๆแล้วเขาก็
ค่ะ ไม่ได้มีจุดประสงค์
ใช่ไม่ได้เป็นจุดสองจริงๆแล้วรายการของเขาเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องราวเกิดแบบนี้อยู่บ่อยๆอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบนะเขาคงเป็นเจตนาดีๆจริงๆไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าทารุณสัตว์หรือขัดต่อศีลธรรมผิดกฎหมาย
เจตนาดีที่อยากให้ผู้ชมได้ อืม อืม
คือเขาศึกษามาอย่างดีแล้ว
อืมค่ะ
ว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะนำเสนอได้แต่นี้ทางกลุ่มอนุรักษ์เขาก็มีสิทธิ์นะ
ค่ะ
ที่จะแบบว่าเขารัก นกรักสัตว์รักป่าอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบ
อา
ร้องเรียนกันไปเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม
อาค่ะ ก็ได้ออกมาชี้แจงกันเรียบร้อยแล้วอืมก็ต้อง
ใช่ค่ะท่านผู้ชมคะเวลาของเราหมดลงแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ก่อนไปนะคะเราต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะ
ชุดสวยๆ
จากชีต้านะคะเห็นไหมคะแบลที่สุดเลยค่ะ
จากชีต้าค่ะ <laughs> แววแววมากค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ